นี่เมลอน ส่วนนี่ตาหวาน ส่วนนี่แกมเลกิฟ
นี่หวานเอ็งบ่นว่าโทรศัพท์ใกล้พังไม่ใช่หรอ ซื้อใหม่หรือยัง ยังเลยพ่อแม่ยังไม่มีตังค์เดี๋ยวเรารอขอพ่อแม่ก่อน
แล้วแกมล่ะ เหมือนกันเลยยังไม่มี
นี่เราไปถอยโทรศัพท์รุ่นใหม่ล่าสุดมา1 จิกไบต์เลยนะคะ
หูยจริงเหรอ ขอดูหน่อยได้ไหม
ใช่
สวยมากอ่ะ
นี่แกแพงสุดเล่า
อะ
ก็ ไม่เท่าไหร่หรอกก็แค่50,000บวกบวกเอง
พ่อแม่เราคงไม่มีตังค์ซื้อ
เราก็ว่างั้นแหละ นี่เธอชื่ออะไรหรอ
ชื่อแมงเม่า
แล้วทำไมเธอมาเดินคนเดียวงี้ล่ะ ไม่มีเพื่อนหรอ
เพื่อนเรากลับบ้านกับพ่อกับแม่หมดแล้ว เราเลยต้องเดินกลับ พ่อแม่เราไม่มี
แล้วเธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
บ้านเราจนนิดหน่อย แต่ว่าเราก็ยังมีความสุขดี
เธออยากมาลองหาเงินกับเราไหม
ได้เงินจริงเหรอ
ได้ชัวร์
จริงปะ
ทางเนี้ยดีมาก เราแนะนำ
มันจะดี
ถ้าเธออยากลองมาหาเงินกับเรา เธอก็มาหาเราได้ที่อาคาร จัจกรได้นะ ข้างล่างเดี๋ยวเราพาเธอไป
มันจะดีใช่ไหม
ดีแน่นอน
นี่เรามาตามนัดแล้วนะ เรามาคิดดูแล้วก็สนใจเราบ้านเราไม่ค่อยมีตังค์เราอยากได้
ดีมาก เธอมาทางเนี้ยเธอถูกต้องแล้ว เพราะว่าทางเนี้ยได้เงินจริง แต่เธอต้องทำตามเรา
มันจะดีเหรอ
ดี
ได้เงินจริงนะ
ได้จริง เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยเราจะทักหา แล้วเธอเอายาเนี่ยไปส่งที่เราบอก โอเคนะ
สองคนนั้นทำอะไรกันวะ ดูลับๆล่อๆถ่ายคลิปไว้ไหม
ยาล็อตใหม่นะ ส่วนอันเนี้ยถ้าเธอขายได้เธอเอาไปเลยฉันให้ เราเจอกันใหม่นะ
เอาเอง
ไปไหนมาหรอช้าจัง
เข้าห้องน้ำมา
เฮ้ยโทรศัพท์ใหม่เหรอขอดูหน่อย
วิไหนดูหน่อย
ใหม่ล่าสุด
เฮ้ย ไปซื้อมาจากไหนหรอ
เองจับเบาๆนะเดี๋ยวแตก
ดูดิสวยมาก นี่เมย์ รู้เปล่าว่าตาหวานเขาไปซื้อโทรศัพท์มาจากไหน
เออนั่นดิรวยแปลก
ใช่
ลองดูนี่สิ
ๆเฮ้ย จริงเหรอ
เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันคืออะไร แต่ที่แน่ๆน่าจะเป็นของไม่ดีนะเพราะว่าพวกกลุ่มเนี้ยเราก็รู้ๆกันอยู่
เพราะว่าเราไปกล่าวตักเตือนหวานกันไหม
ใช่ก่อนที่มันจะเลยเถิดไปกว่านี้
ไปสิ
เฮ้ยทุกคนไปกินข้าวกัน คนอื่นไปหมดแล้ว
ตาหวานเขารู้นะว่าเองทำอะไรอยู่สิ่งที่เองทำมันผิดเองรู้ใช่ไหม
เขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำมันผิด แต่เขาก็อยากมีเหมือนเพลงทุกคนเองจะให้เขาทำยังไง
ถึงเองจะไม่มีเงินแต่เราก็เป็นเพื่อนกันได้เราก็มีความสุขกันได้แล้วพ่อแม่เองจะคิดยังไง
ก็เพราะว่าพวกเขาสองคนนี่แหละที่มีให้เขาก็เลยทำให้เขาต้องเป็นอย่างนี้ไง
เลิกโทษคนอื่นได้แล้วนะตาหวานถ้าตาหวานจะเลือกแบบไหนเลือกที่จะเกิดไม่ได้แต่เลือกที่จะเป็นได้นะตาหวาน
มาก็ปรับปรุงตัวซะนะ
โอเค